คนที่แพ้ต้องใส่วิก ขึ้นเครื่อง
เอาดี
มันมีอะไรบ้าง
พี่
สองคนเลยเหรอ
ใส่ใส่ตอนอยู่บนเครื่องได้ไหมถ้าใส่ตอนข้างล่าง
ใส่ขึ้นเครื่องอ่ะ
แค่แค่แค่ขึ้นใช่ไหม ทีหลังนะเอาเกมแบบกีฬากีฬามาให้พวกเราสองคนแข่ง
เอาเกมกีฬามาดีอยาก
ไม่เอาสมองแม่ไว้พริบ ไม่เอาสมองแม่
พวกเรามันไม่โอ้โห มาละเราเจอโลกความเป็นจริงแล้ว คนเพียบเลย
จีบไม่เป็นให้ฉันแกล้งใจเย็นก็ไม่ไหวบอกฉันทีว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร จะสบตาสักกี่ครั้งก็ยังไม่ไปไหน
ตอนนี้แหละครับ <laughs> ตีสองครึ่งครับผม ตอนนี้นะครับอยู่กับน้องเตี๋ยว ซึ่งน้องเตี๋ยวก็ถ่ายอยู่เหมือนกัน เฮ้ย
นี่คือสองมุมของเราสองคน
ใช่ครับ
นี่ครับตอนนี้พวกเราก็กำลัง
กล้องกับเตี๋ยวเอ้ยกล้องกับเตี๋ยวกล้องกับจายยังไม่มานะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเตี๋ยวสองคน ก็จะเข้าไปรอก่อน ตอนนี้ที่สองครึ่ง
สวัสดีครับตอนนี้อ่ะครับก็ตอนนี้เราก็ถึง สุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาโรมกับเตียวเหลียว
สู้ชีวิต เดี๋ยวเราหาสองคนนั้นให้เจอ
โอเค เดี๋ยวถึงไปหาสองคนนั้นกันครับ ได้ข่าวว่าเขาสองคนนั้นเขาอยู่ร้าน เค เอฟ ซี กันนะครับ เราก็จะ นี่ไงเจอ เค เอฟ ซี อ่านี่ไง
มาแล้ว คุณรู้ตัวใช่ไหมครับว่าวันนี้คุณต้องทำอะไร นอกจากขึ้นเครื่องคุณรู้ใช่ไหมครับ
อ๋อนอนนอนไงนอน
นอน อ๋อไม่ใช่ครับผมผมเตรียมของมาให้พวกคุณแล้วครับนี่ฮะ สีรุ้งมาเชียว
คนที่แพ้ต้องใส่วิก ขึ้นเครื่อง
เอาดี
ๆมีอะไรบ้าง
พี่
สองคนเลยเหรอ
ใส่ใส่ตอนอยู่บนเครื่องได้ไหมถ้าใส่ตอนข้างล่าง
ใส่ขึ้นเครื่องอ่ะ
แค่แค่แค่ขึ้นใช่ไหม
เราเล่นเกมไปแล้วใช่ไหม
อันนี้คือบททำโทษ
เอาจริงใช่ไหม
ใช่ครับผม คุณต้องใส่วิกนี้นะครับ
สนามบินเนี่ยนะ
เดินรอบสนามบิน
จริงๆบทลงโทษนี้พวกเราไม่ได้เป็นคนคิดนะครับก็พี่สตาฟคิดไว้เขาคิดบทลงโทษไว้ให้เราว่าแบบเออ คนที่แพ้จะต้องใส่วิก
ก็คือที่เดี๋ยวจะสื่อบอกเดี๋ยวจะสื่อบอกว่า กูไม่ผิด นั่นเอง
ที่ที่ที่มัน
ไปครับ มอบของครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยครับเขาบอกเขาบอกกำกับไว้ว่าคุณต้องใส่วิกนี้เดินสนามบินจนกว่าจะเช็คอินเข้า gate นะครับ
เพราะว่ามันจะโดนลูกก่อนเข้า gate ไง
ใช่ถ้าเกิดคุณใส่เดินเข้า gate ไปเขาจะรวบคุณทันทีเลยนะครับ
ไม่ไม่ปล่อยรวบแต่เดินออกจากร้านนี่แหละ
เราเข้า gate ก่อนดีกว่า
ไม่ได้
ไม่ได้งั้นงั้นงั้นก็เอาโอเคงั้นเราอนุโลมให้นะครับหลังจากที่เขาอ่าเข้า gate ผ่าน gate ไปแล้วค่อยเอาออกมาสวม
โคตรอนุโลม ดูนะ พอไหมครับพอที่จะใส่วิกไหมครับ
ไม่
เฮ้ยไม่พอก็ต้องพอเอาไปคนละอันไป นี่ครับ
ใส่ใส่ทำไมวะ
นี่วันนี้นอกจากผมจะยังไม่ได้นอนแล้วผมยังต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ <laughs> อัปโป้ทั้งสองของเรากำลังกินข้าวแล้วบอมมอะไรกินเอง บอกเปล่าเนี่ย
เฮ็ดหัวสีมาครับ
เห็นหัว
ที่หลังนะเอาเกมแบบกีฬากีฬาไหมพวกเราสองคนแข่ง
เอาเกมกีฬามาดีอยาก
ไม่เอาสมองไม่เอาไว้พี่
ไม่เอาสมองไม่เอา
พวกเรามันไม่พวกเรามันคนไม่มีสมอง
ไม่ดีนะเมื่อกี้ที่พูด
เอาที่มันไม่
ไม่เอาสมองไม่เอาสมองไม่เอาไว้พี่
เนี่ยพวกวัวพวกควายอย่างพวกเราอ่ะ อย่างนี้แหละ
โอ้โหเป็นสายลุงเลยพี่โคตรเท่
ไอ้พวกมีสมองก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวเกมหน้าเจอกันเกมที่ไม่ต้องใช้สมอง
ผมบอกให้นะที่เนี่ยสุวรรณภูมิ
เกมนี้ เกมเนี้ยแค่ทรงผมเกมหน้าเดี๋ยวแต่งชุดซาไกมันเดินเลยคอยดู
ที่ไหนก็ช่างไม่มีอะไรจะเสียแล้ว โอ้โห มาละเราเจอโลกความเป็นจริงแล้ว คนเพียบเลย
โคตรเยอะเลย
โคตรเยอะเลย พวกคุณมันจุดเด่นมากเลยตอนนี้
มันก็ทำตัวปกติอย่าทำตัวให้น่าสงสัยสิ
ใครจะไม่น่าสงสัยวะ
เออ เอาตรงนะ บล็อกเนี่ยจะเป็นบทลงโทษที่แย่ที่สุดของ fourteen แล้วนะ หลังจากนี้ก็คงไม่มีแล้วแหละ
ฟังหน่อยเว้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะรอไปเข้า gate ใช่ไหมใช้คำว่าเข้า gate เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนก็คือ <laughs> เดินเข้าประตูมาก็คือ
เอาจริงไหม
ผมสอง
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมสังเกต reaction ของแต่ละคนนะ ผมบอกเลยว่าเขาเดินเขามองเขามองเห็นหัวผมตั้งแต่เขาเดินเข้าประตูมา
อย่าไป
สองหมื่นพี่ลองพี่ลองพี่พี่ลองดูพี่ลองดู
คันคันอ๋อ
เข้าใจความรู้สึกของผมยัง โอเคครับ ถือว่าเกมเราจบแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ใส่ไอเนี่ย อยู่ในสนามบินตั้งแต่เรามาถึง ตั้งแต่เจอพี่ตั้งแต่เจอพี่โลมกับพี่เตี๋ยวผมก็ใส่ ผมกับพี่ก้องใส่ตลอด ตอนนี้เข้ามาแล้ว เอาเป็นว่าเราไม่ใส่แล้วแล้วกันครับ เดี๋ยวนี่เราไปเจอกันที่เราฮะ ผมก็อยากนอนมากเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ง่วง เจอกันฮะ
ครับหลังจากที่ได้กินข้าวต้มมัด
อื้อหือ
อร่อย
ติดคอแป๊บอืมเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ผมเป็นคนชอบกินข้าวต้มมันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วจริงๆอ่ะผมเพิ่งเคยได้มานั่งเล้าแบบนี้ด้วย เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาแบบ
อ่า
มาบินมาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยนั่งเล้าเคยบินนะแต่ไม่เคยนั่งเล้า
ปกติจาเคยนั่งแล้วแบบแถวๆในเมืองไม่ใช่หรอ
ผมนั่งเล้าไก่ครับผมส่วนใหญ่ชอบแบบเวลาตีบอลไก่อะไรเงี้ย
โอ้ยเราแบบโคเรียคิงมากเลยอะ
เชฟรอนเลยอย่างนี้ I never been have
บอกว่าอย่าเปิดบอกว่าอย่าเปิดแมส
you I never been to have you have you โอเคพี่พี่ครับ ตอนนี้พี่พี่ทุกคนนั่งนั่ง A แถว A กันหมด แต่ผมมา
แล้วจ้าล่ะ
หนีไปนั่งแถว F ยี่สิบสองโอ้ย
ชอบคนเดียวก็ไม่บอก
แผ่นแปะหัวนมต้องเข้าแล้วนะ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะ
ทุกคนครับ now we we อะไรวะ พี่ลองพี่
ว่า
เราถึง Samui แล้วภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรนะ
Now we arrive at the Samui.
Yeah Samui
Samui.
Samui โอเค
I wanna go to toilet.
ซามอย
อ่ะ
Now we are
อ่ะ
Please.
อ่ะ คนหนึ่งก็จะไปห้องน้ำคนหนึ่งก็
Please. I wanna go to toilet, please.
นั่น เออ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถแล้วกัน ผมไม่ไหวแล้ว ง่วง
Four three.
ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะ ไปโรงแรมแล้วไปนอนพัก ดูสภาพของแต่ละคนครับ ขึ้นนอนนอนหมดเลยตอนนี้ พอ เหนื่อย ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าโรงแรมเราจะเป็นไง
เออพี่ห้ารอบ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มาแล้วครับกระเตียวกระเตียวกระเตียวตบสองจุดกระเตียวแพ้และนี่คือสีหน้าของผู้แพ้